นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาพยนตร์ Fast and Furious นั้นได้รับความนิยมมาตลอด 10 กว่าปี ก็เพราะคนอยากดูฉากขับรถซิ่งมันๆ เติมเต็มความฝันชายฉกรรจ์ที่อยากซิ่งรถ มีสาวสวยห้อมล้อม และใช้ชีวิตตื่นเต้นเสี่ยงตาย แถมรถแต่ละคันในหนัง Fast and Furious นั้น ก็ไม่ใช่รถแต่งกะโหลกกะลา Happy Meal ชุดแต่งคลองถมบ้านหม้อ หรือรวมพลชาวไลซิ่งท่อเบิ้ลติด LED 7 สีแต่อย่างใด แต่มันเป็นรถซิ่งราคาแพงระยับ และส่วนมากมักจะเป็นตัวโหดของยี่ห้อนั้นๆอีกด้วย และนี่คือบทความที่จะแนะนำ 10 อันดับรถที่เร็วที่สุดใน Fast and Furious อันดับที่ 10 2013 LUCRA LC470 SC จัดเป็นรถประเภท Hand Built หรือประกอบด้วยมือตามใบสั่ง มีขายที่แคลิฟอร์เนียโดยบริษัท Lucra Car ซึ่งเจ้า LC470 SC เปรียบเสมือน Shelby Cobra แห่งยุคสมัยนั้น ที่เชฟโรเลตเคยอยากจะโค่นเมื่อยุค 60 ด้วยตัวเครื่องและปริมาณที่เล็ก บวกตัวรถทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ชิ้นเดียวทั้งคัน แถมมีความเป็น roadster สูง ด้วยเครื่อง 7.0L V8 520 แรงม้า และมีอัตราเร่ง 0-100 ในเวลา 2.5 วินาที ทำความเร็วสูงสุดที่ 289 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 9 Aston Martin DB9 รถซิ่งระดับวายร้ายของเดคาชอ และยังไปโผล่ในฉากศึกตัดสินช่วงท้ายเรื่องสุดมันด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าจะว่าไประยะหลังๆ ภาพของ Aston Martin จะไปในทางรถของสายลับ 007 มากกว่า โดย Aston Martin DB9 ใช้เครื่องเบนซิน V12 ขนาด 6 ลิตร กำลังสูงสุด 517 แรงม้า เครื่องวางหน้าแต่ขับเคลื่อนล้อหลัง เกียร์ออโต้ 6 สปีด อัตราเร่ง 0-100 ในเวลา 4.6 วินาที มีความเร็วสูงสุด 295 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 8 2012 NISSAN GT-R ขึ้นชื่อว่า NISSAN GT-R นี่ก็ถือว่าเป็นรถในฝันของเหล่าผู้นิยมรถซิ่งจากแดนอาทิตย์อุทัยเลยก็ว่าได้ ด้วยอัตราเร่งชนิดกระทืบเบาๆก็พุ่ง ทำให้ถูกใจแฟนๆชาวไทยไม่น้อย บวกกับกระแสหนัง Fast ซีรีส์ที่มักจะให้โอคอนเนอร์นิยมรถญี่ปุ่น จนแทบจะเป็นภาพจำของตัวละครดังกล่าวไปเลย และในภาคสั่งลาอย่าง Fast 7 ที่โอคอนเนอร์ต้องเตรียมตัวรับมือกับชอ ก็ใช้ GTR 2012 วาดลวดลายซิ่งสุดเท่อีกด้วย ตัวเครื่องนั้นใช้ twin turbocharger V6 มีอัตราเร่ง 0-100 ที่ 3.2 วินาที ถึงอัตราเร่งจะน้อยกว่าอันดับก่อนหน้า แต่ top speed ก็ซัดไปที่ 313 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 7 2011 LEXUS LFA เมื่อเรานึกถึง Lexus เราก็จะนึกถึงความบางและความนิ่งเงียบของเครื่อง และมีความเป็น luxury car ที่มีอัตราเร่ง 0-100 ในเวลา 3.8 วินาที เหยียบทีพุ่งหลาวไปหน้าปากซอยกันเลยทีเดียว และซัดความเร็วสูงสุดที่ 325 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งต้องยกเครดิตความแรงทะลุโลกด้วยเครื่องยนต์ 552 แรงม้า 4.8 ลิตร V10 และตัวงานก็ยังเป็นงานระดับ handmade ทำมือตามใบสั่ง ไม่สั่งไม่ทำ แถมมีเพียง 500 คันเท่านั้นในโลกใบนี้ ถ้ามีคันที่ 501 ออกมา แปลว่าเป็นรถจากโลกหน้า หรือไม่ก็ผลิตจากดาวอังคารแน่นอนครับ อันดับที่ 6 1966 FORD GT40 รถอเมริกันโดยอเมริกัน รถคันนี้ถูกสร้างเอามาเพื่อท้าชนกับ Ferrari ในการวิ่งระยะทางไกลช่วงปี 60 และ Ford ก็ทุ่มสัมภาระกำลังอย่างที่มีในการทำรถคันนี้ออกมา และสามารถทำได้สำเร็จอย่างงดงามในสมัยนั้น ด้วยการคว้าแชมป์รายการแข่งเลอมัง 4 สนามรวด GT40 คันนี้มีเครื่อง 7.0 ลิตร V8 ตัวเครื่องไม่ได้มีอัตราเร่งที่ดีนัก เพราะสามารถทำได้ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 8 วินาที แต่มีความเร็วสูงสุดถึง 337 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อันดับที่ 5 2015 LYKAN HYPERSPORT นี่คือรถที่เป็นซีนขายของ Fast 7 ที่สองหนุ่มพระเอกของเรื่อง ควบรถซิ่งทะลุตึกอย่างบ้าคลั่ง โดยรถคันนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสนองเงินของเศรษฐีที่เงินเหลือใช้ในประเทศดูไบ ในนาม V Motor ที่มีฐานการผลิตใน UAE และมีราคาค่าตัวสูงถึง 103 ล้านบาทเศษๆ ไม่รวมภาษี 400% ในบ้านเรานะครับ โดยรถอสุรกายได้วางเครื่องยนต์ 6 สูบ 3.7 ลิตรเทอร์โบคู่ 770 แรงม้า อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ในเวลา 2.8 วินาที และมีความเร็วสูงสุดถึง 385 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 2005 Ferrari FXX เจ้า FXX คันนี้ถึงจะออกมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆในหนัง แต่ทำเอาคนรักรถซีดปากได้ เพราะมีเพียง 30 คันในโลกเท่านั้น เป็นรถยนต์นั่งสมรรถนะสูงชนิดรถต้นแบบ ที่รวมเอาเทคโนโลยีเท่าที่ Ferrari จะกลั่นออกมาได้ และเป็นรุ่นที่พัฒนามาพร้อมกันกับ Maserati MC12 ที่ใช้เทคโนโลยีเครื่องยนต์ V12 ร่วมกัน ด้วยความแรงที่มาจากเครื่อง 6.3 ลิตร V12 660 แรงม้า มีอัตราเร่ง 0-100 ในเวลา 2.9 วินาที และกดความเร็วสูงสุดที่ 391 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สนนราคาเบาๆที่ 72 ล้าน8แสนบาทไทย ไม่รวมภาษี 400% อันดับที่ 3 2010 KOENIGSEGG CCXR EDITION Koenigsegg รถไฮเปอร์คาร์สัญชาติสวีเดน ที่โรมันเอาเงินที่ปล้นมาได้ไปซื้อมาขับเล่นแล้วมาอวดเทส ในช่วงจบภาค 5 โดยโรมันโมว่าในซีกโลกตะวันตกมีรถคันนี้เพียงคันเดียว แต่สุดท้ายเทจเองก็เจียดเงินที่ปล้นมาได้ซื้อรถคันเดียวกันกับโรมันนั่นเอง ซึ่งที่โรมันโม้ไว้ก็ไม่หนีจากความเป็นจริงเท่าไหร่นัก เพราะรถคันนี้มีเพียง 30 คันในโลก ประกอบด้วยมือทุกคัน ด้วยความโหดของเครื่องขนาด 4.8 V8 ทำอัตราเร่ง 0-100 ในเวลา 2.8 วินาที และซัดความเร็วสูงสุดที่ 402 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 2 2011 BUGATTI VEYRON โผล่มาในหนังแบบโกโก้ไม่มีอะไรมาก ซึ่งเป็นซีนที่พรรคพวกของดอมออกตามหาโปรแกรมตาเทพที่ดูไบ ร่วมกับแรมซี่แฮกเกอร์สาวที่พวกเขาเพิ่งช่วยมาได้ ราคาเบาๆเพียงประมาณ 50 ล้านบาท ไม่รวมภาษีบ้านเรานะ โดย BUGATTI VEYRON เป็นไฮเปอร์คาร์ที่ผลิตขึ้นในปี 2005 ใช้เครื่องยนต์ 16 สูบแบบ W16 เทอร์โบชาร์จ 4 ตัว บวกอินเตอร์คูลเลอร์ 1,000 แรงม้า รถคันนี้มีอัตราเร่ง 0-100 ใช้เวลาเพียงแค่ 2.5 วินาที และทำความเร็วสูงสุดที่ 420 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 1 1968 Nelson Racing Engines Dodge Charger Bugatti ไม่ใช่คำตอบของความแรงในจักรวาล Fast and Furious ครับ เพราะแอดมินมีสุดยอดปีศาจสีน้ำเงิน 68 Dodge Charger ของโดมินิก ทอเรตโต ที่ถูกใช้ในฉากอำลาไบรอัน โอคอนเนอร์ ที่พี่วินนั้นกล่าวว่ามันเหมือนเป็นซีนที่ทำมาเพื่อคารวะพอล วอล์คเกอร์ เพื่อนรักตลอดกาล และเป็นซีนดึงอารมณ์คนดูในโรงถึงขั้นน้ำตาแตกกันมาแล้ว ความโหดระดับเร็วแรงทะลุนรกคันนี้ สามารถอธิบายผ่านสเปคได้ครับ ด้วยเครื่องยนต์ 9.4 ลิตร แบบทวินเทอร์โบ 2,000 แรงม้า มีอัตราเร่งจาก 0-100 ในเวลา 2 วินาที และทำความเร็วสูงสุด 418 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทอม เนลสัน ผู้ออกแบบรถรุ่นนี้ ได้กล่าวถึงขั้นตอนการทำงานที่กินเวลาไปถึง 4,000 ชั่วโมง ในการออกแบบและผลิต เพราะเขาต้องสรรหาอะไหล่ที่ดีที่สุดมาประกอบเข้ากับทรงรถอเมริกัน เช่นระบบช่วงล่างที่ใช้ของ Corvette C6 ล้อแม็ก 18 และบอดี้ที่ TJ ลงสีแบบอลูมิเนียมที่ดูดิบและดูเรียบง่าย แต่แฝงความแวววาวแบบที่ต้องตาได้เมื่อพบเห็น